ดีครับท่านผู้ปกครองครับผมอาจารย์ โอ๊คโอภาสคาเด็ทเพชรเกษม 81 หนองแขมกรุงเทพมหานคร วันนี้ก็มีลูกศิษย์ของผมอีกคนหนึ่งเขาสอบติดเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารประจำปี 2563 นี้เดี๋ยวให้น้องขอรายงานตัวนะครับ
สวัสดีครับผมนายกันตังช่วยแจ้งครับ
น้องกันตังใช่ไหมฮะ เราก็เดินนะครับนะน้องสอบติด ภาคปกติ ครับ แล้วก็สอบติด ภาคสมทบด้วยนะครับ เท่ากับติดสองภาค มาเรียนที่นี่วิชาการแน่นไหมครับ
แน่นครับ
ครับโดยเฉพาะวิชาอะไรบ้างอธิบายให้น้องๆ
มี คณิตวิทย์อังกฤษภาษาไทยสังคมครบทุกวิชาครับ
ฟัง ครับ แล้ว ที่ติวไปเนี่ยนำไปใช้ได้จริง ร้อยละกี่เปอร์เซ็นต์
ก็สำหรับวิชาภาษาอังกฤษนะครับประมาณเกือบเกือบ80%เลยครับแล้วก็มีคณิตศาสตร์ประมาณเกือบเกือบ70%ครับ
ครับ อืม อืม
ส่วนวิทยาศาสตร์ก็มีอยู่บ้างประมาณ60%ครับ
อืมครับส่วนไทยสังคมก็
ไทยสังคมก็เฉลี่ยรวมประมาณ80%ครับ
โอเคครับ แล้ว มาเรียนที่นี่เนี่ย ไหนบอกน้องๆว่าจะทำยังไงให้เราสอบติดต้องอ่านหนังสือยังไง
ก็ถ้าสมมุติว่า เวลาเรียนแล้วสงสัยก็ให้รีบถามนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราสงสัยแล้วอยู่เฉยๆก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ
ครับ
กลับบ้านไปก็ทบทวนตำราที่อาจารย์ให้มาแล้วก็อ่านหนังสือ
ครับ
แล้วก็ดูความรู้ใหม่ทุกๆวันครับก็จะสอบติดครับ
ครับ เรียนกับอาจารย์นี่เป็นกันเองสามารถถามได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเรื่องออกกำลังกายพละนี่อาจารย์ก็มีสอนให้ด้วยใช่ไหม
ครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ